Alright ladies and gentlemen welcome to War Thunder แล้วก็ทุกท่านนะครับก็อยู่กับผมนายเซิร์ฟเหมือนเดิมนะครับผมก็โอเคนะครับวันนี้เราก็ มาแบบเนิบๆกันนะครับแบบชิลๆนะครับผมก็ ผมก็ มาตอบถามอันนึงให้ครับสำหรับคนที่ถามมาโอเคขึ้นมาเลยนะครับ คนนี้ ก็คนนี้เขาถามว่าพี่ไอ้รถถังพรีเมียมเนี่ยมันซื้อยังไงนะครับผมก็โอเคตอนแรกผมก็คิดว่ามันน่าจะทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะมันก็เหมือนกับพวกซื้ออวตารในฮอนหรือว่าซื้อ พวกไอเทมในพวกเกม FPS ทั่วไปอะไรพวกนี้นะอะไรประมาณนั้นเนาะแต่บางทีก็มันอาจจะดูยุ่งยากหน่อยนิดนึงนะครับผมแต่ก็มันก็ง่ายๆนิดนึงนะครับโอเคงั้นผมจะแสดงให้ดูแล้วกันนะครับคือต้องบอกว่ารถถังของฝั่งทางเนี้ยไม่มีคันไหนถูกสักคันเลยนะครับผม <laughs> คุณดูแล้วกันนะ ถูกสุดของที่นี่เหรอ ของรถถังของฝั่งเยอรมันนี่ก็ เป็นเนี่ย Panzer 3N นะครับผม อันนี้คือถูกสุดของทางฝั่งเยอรมันแล้วนะครับ ก็เหมือนPanzer 3ทั่วไปนะครับแต่ก็ติดเกราะเหมือน Panzer 4H นะครับผม ตอนนี้ผมไม่ซื้อนะเพราะว่ายังไงผมก็คิดว่ามันก็ไม่คุ้มอยู่ดีปะ <laughs> โอเคนะครับผมว่า ลองดูเช็คอันนี้แล้วกันนะครับผมก็อันนี้ครับมีราคาถูกสุดคือ250นะครับ รถถังคันนี้นะครับ A13 Mocha เอ้ย Mark 4 Royal Tank Regiment นะครับ ก็คันนี้ก็ครับเป็นของฝั่งอังกฤษหรือ British นะครับราคา250นะครับก็โอเคเริ่มแรกเลยนะครับก็อันดับแรกคุณต้องมี Golden Eagle เท่ากับราคาที่อยู่ตรงนี้นะครับผมหรือคุณสามารถเช็คได้จากตรงResearch Tree ก็ได้นะครับตรงเนี้ยนะครับ รู้สึกจะราคาถูกสุดแล้วนะครับโอเคอันดับแรกโผล่มาใช่ไหมอันดับแรกคือคุณเติมเงินเท่าที่คุณอยากเติมนะครับผมก็เท่ากับราคาที่คุณอยากจะซื้อคันนั้นนะครับ อันที่สองคือ คุณต้อง เลือกหน่อย <laughs> นะครับผมก็มันจะมี2แบบก็คือแบบซื้อแบบนี้เลยกับซื้อ bundle นะครับผมก็ มีคนถามว่าพี่ไอซื้อ bundle กับซื้อไอเนี่ยมันต่างกันอย่างไรนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมไอถ้าซื้อแบบนี้นะครับคือเขาจะมีราคาผมมาให้เลยก็คือซื้อจากในเกมตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็ มันจะเป็นคันเดียวๆโผล่มานะครับไม่มีแพ็คไอ้ bundle ส่วนใหญ่เป็นพวกแพ็คนะครับผมก็คือ bundle เนี้ยมันจะใช้เงิน Steam Wallet นะครับผมโดยที่ไม่ต้องผ่านGolden Eagle นะครับผมก็คือว่าคุณใช้เงิน Steam Wallet ซื้อ bundle ได้เลยนะครับแล้วก็เหมือนจะโผล่มาเว็บหน้าเว็บเขาอะไรเถือกนี้นะครับผมส่วนอันเนี้ยคือต้องซื้อโดยใช้ Golden Eagle นะครับง่ายๆใช้แหละ2อย่างนะครับเห็นความแตกต่างนะครับผม ส่วน คุณภาพอะไรคือคุณภาพของรถถังพรีเมียมแต่ละคันนี้คุณต้องไปดูเช็คเอาเองนะครับเพราะว่าคุณดู อันนี้ดีกว่านะครับ คือรถถังพรีเมียมมันจะดีอย่างคือมันจะช่วยบวก reward นะครับ หรือก็ research point เพิ่มขึ้นนะครับผม อันนี้เป็นเรื่องที่คิดว่าดีมากๆนะครับ หลายท่านนะคงอยากจะเห็นว่าผมมันซื้อยังไงนะครับ ก็ง่ายๆครับ กด 250 ก็ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ เฉพาะอันนี้นะ อันนี้ผมขอไม่ทำนะ เพราะว่าผมไม่ได้เติมมาเพราะซื้อ bundle นะครับ ขอซื้อ ผมมาเติมมาซื้ออันนี้นะครับ ผมก็ไปที่ตรงนี้ก็ได้ หรือว่ากดไปที่ preview หรือว่า คลิกตรงนี้ก็ได้ หรือว่าอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับผม ไปที่ order 250 ตรงนี้นะครับ ก็มันจะถามว่าคุณต้องการจะซื้อไอ้นี่จริงๆหรือเปล่า 250 โกคุณเช็คโอเค พร้อม เงินพร้อมก็กด yes นะครับ รถถังพรีเมียมมาแล้วคันหนึ่งนะครับผมนะคราวนี้คุณก็ จะใส่ตรงไหนก็ได้แล้วแต่คุณจะชอบนะจ๊ะ แล้วแต่ที่ชอบที่ชอบเลยนะครับอะไรวะ มันก็มีเงิน point bonus ให้อะไรอะไรนิดหน่อยนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ พวก modify นี่คือว่าคือไม่มีนะ คุณไม่มีเลยนะครับ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผม คุณก็แค่ทำแต่นี่อย่างเดียว ซึ่งแน่นอนว่ามันก็พอ ค่อนข้างจะพอสมควรนะครับผม อันเนี้ยปกติอะเวลาเรา สกรีนหรือว่าเติมไอ้พวกเขาเรียกว่านะไอ้สติ๊กเกอร์ลงไปนะครับผม เนี่ย decal เนี่ยนะครับ ปกติถ้าคุณไม่มีว่าเป็น account premium นะ คือยังไม่ activate อะไรอย่างนี้นะครับผม มันก็จะให้แค่ 2 ช่องนี้นะครับ แต่ถ้า premium นะครับ แล้วถ้าคุณ research ไอหมอไอบ้า mark of destination นะครับผม อันนี้ก็จะทำให้คุณสามารถ ใส่สติ๊กเกอร์ลงไปได้ทั้ง 4 ช่องโดยที่ไม่ต้อง activate premium account นะครับ อันนี้มันมีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรหรอกจริงๆมันมีข้อดีอย่างเงี้ยคือ premium มันจะไม่ต้องคุณไม่ต้องเสียเวลามา research ถูกปะ คุณก็แค่มาทำไอสิ่งที่คุณต้องทำ แค่นี้เอง ส่วนพวกที่อยู่ใน Research Tree ก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ คุณจะซื้อคันไหนหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่พวกคุณนะครับผม แค่เติมเงินให้พอก็พอ ให้พอเท่ากับ ค่าราคาของมันเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลา ถ้าใครรู้นะครับ ก็ช่วยไปต่อให้กับคนหลายคนที่ถามเกี่ยวกับพี่ binocular หรือกล้องส่องทางไกลกดยังไงนะครับ คือผมสอนให้แล้วนะครับ ผมย้ำไว้แล้วหลายรอบแล้วผมสอนให้แล้ว บางคนมาถามแล้วบอกว่า พอบอกว่าผมสอนให้แล้วนะครับอยู่คลิปนี้ แล้วเขาบอกว่าพี่ทำไมพี่เป็นคนอย่างเงี้ยทำไมพี่ถึงไม่สอนน่ะ พี่หยิ่งแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เอ้า กูผิดตรงไหนอะ <laughs> คือคุณเข้าใจปะ ขอบ่นนิดนึง ตรงนี้คือแบบว่าผม ไม่เข้าใจอะเอาจริงๆนะครับ ไม่เข้าใจเลยว่าพวกคุณต้องการอะไรคือผมก็สอนแล้วถูกปะถ้าใครรู้ก็ ช่วยตอบให้หน่อยนะครับผมมีอันนึงอ่ะมีคนถามว่าพี่ทำไม War Thunder มันถึงได้ lag จังอะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมตอบว่าไงอ่ะผมก็เจอ <laughs> ผมก็เป็นปัญหาของผมเหมือนกัน มันก็ lag เป็นปกติของเขาปะ <laughs> เป็นเรื่องปกติไปแล้วอะคือว่ามันผู้คนอาจจะชินว่าผมเล่น เซิร์ฟของไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ทำให้คนชินนะครับ แต่ว่าเราเจอพวกเซิร์ฟ lag ๆอะไรอย่างงี้มัน มาอาจจะไม่ชินนะครับผม ผมก็พยายามจะยิงให้ได้เนาะ โอเคเจอแล้ว เอ้า ได้เฉย คือจะบอกว่ามัน error บ่อยมากเลย ยิ่งระยะไกลไอ้บ้านนี่ยิงแล้วยิ่ง error โอเค วอเตอร์ตายไปก่อนแล้วกันนะ โอเค จะได้เห็นแล้วว่ามัน <laughs> มีคนซื้อเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไอ้รถถังรอยัลเนี่ย อ๋อเห็นว่ามีฉายามาใหม่ด้วยนะครับฉายา ไตเติ้ลนะครับรอยัลการ์ด สักล้านหนึ่งได้ไหมขอสักล้าน <laughs> เอามาทำไม นี่ครับฉายาใหม่รอยัลการ์ดนะครับ รู้สึกเขาจะแจกฟรีเนาะ ส่วน 10.5 cm ก็อยู่ประมาณ 40% แล้วนะครับผมก็ Tiger 2 นะ 10.5 cm Tiger 2 นะครับกำลังอยู่ที่ 40% แล้วนะครับอีก 60% นะครับ ที่ผ่านมานี่คือแบบว่าติดธุระแบบหนักๆเลยนานๆที่จะโผล่มาอะไรอย่างนี้นะครับ คือจะบอกว่าผมเนี่ยอ่านทุกเม้นต์จริงๆนะครับอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ทั้งติชมแล้วก็ชมเชยแล้วก็ request นะครับ ก็อย่างเช่นเดิมนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยที่ติชมในภาษาสุภาพนะครับ ขอบคุณจริงๆคนหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าพี่ แล้วไงถึงมาเล่นเกมอะไรประเภทพวกนี้เพราะปกติถ้าใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่เนิ่นนานมาแล้วเนี่ย จะเห็นว่าผม เพิ่งมาเล่นเกมนี้เพียงไม่กี่วันเองนะครับ เพียงไม่กี่เดือนเองนะครับ ที่จุดเริ่มต้นของ Channel ผมก็อย่างที่คุณรู้กันคือเป็นเกม Skyrim นะครับผม Elder Scrolls Skyrim นะครับ แล้วไงมาถึงเล่นเกมนี้ก็พูดง่ายๆคือว่างนะครับ แล้วก็เป็น คุณพัสวันด้วยนะครับเห็นคุณพัสวันเล่นเกมนี้ก็เลยมาเล่นด้วยนะครับแต่จากนั้นก็ผมก็เลยติดยาวนะครับ <laughs> ติดยาวเลย ก็เดี๋ยวนี้คุณพัสวันไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับผมก็แต่ก็พยายามเรียกมาเล่นด้วยกันนะครับผม ใครที่ หวังที่จะเจอคุณพัสวันนะครับผมก็ request กันมาเยอะๆนะครับผมเพื่อจะได้ผมจะได้เล่นกับเพื่อนๆหลายๆคนด้วยนะครับ เพราะว่าคุณพัสวันเองก็เล่นเกมนี้อยู่เหมือนกันนะครับ เอ้ยไม่ใช่เล่นดิ นานๆทีจะเล่นแล้วนะครับ ตอนนี้เขาติด อยู่ติดเก็บติดเกม GTA 4 อยู่ ก็เลยนานๆที่จะโผล่มาแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเจอก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นผมก็เดี๋ยวก็จะ ส่งรายชื่อนี้นะครับ ส่งรายชื่อคอมเมนต์ต่างๆนานาไปให้คุณพัสวันนะครับ แล้วคุณพัสวันจะได้ อ่านแล้วก็รีบกลับมาเล่นด้วยกันนะครับผม โอเคนะ ถ้าใครอยากเจอนะครับ โอ้ติด สายคำถามที่แบบว่าพี่เกมนี้เล่นยากไหม ก็คงตอบแบบง่ายๆว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับผม มันจะยากตรงสิ่งที่เรียกว่า research แค่นั้นแหละจริงๆนะครับผม มันจะยากตรงแค่ research แล้วคุณจะหงุดหงิดมากๆเวลาคุณ research อะไรไม่ได้ <laughs> นี่กูเป็นเรือใช่ไหมเนี่ย โอ้ยเฉย โอเค โอ้ยเชี่ย ยิงไม่ได้อะ มันก็ตายเหมือนกันครับไม่เป็นไร artillery ผมยิงเก็บให้แล้ว โอ้ยเบรกสิ โอเคหนึ่งละ คือคุณจะเห็นได้ว่าคุณเห็นกระสุนปะ คือมันค่อนข้างจะ error นะครับผม error นี่แบบว่าเบี้ยวนะครับหมายถึงว่าเบี้ยวมากๆเลย ยิงแล้วเบี้ยวมากๆแล้วยิงยิ่งอยู่ไกลยิ่งเบี้ยวเอาง่ายๆนะครับ โอ้โอ โอเค งั้นตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็เล็งสวยๆ โอเคข้ามไป โอเคพร้อม แล้วก็สละเครื่องได้เอ้ยไม่ต้อง เล่นต้องเล่นแบบนี้ บอนไซ พลาด <laughs> คือพวกแรงหนึ่งนี่คุณเอาจริงๆนะคุณไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกนะครับยิงๆเล่นๆไปเถอะ ไม่จำเป็นต้องเครียดเหมือนพวกแรงสูงๆยิ่งสูงมันยิ่งหนาวนะครับคือมัน reload ช้ามาก ผมเห็นอยู่คันหนึ่ง โอ้พลาด โอ้ ไม่เป็นไรปา ทีนี้ผมเล่นเนี่ยเพื่อเอาให้ดูคะแนนนะเนี่ย <laughs> แต่ว่าคะแนนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเช็คก่อนได้ยัง อ๋อได้ละ ก็ประมาณนี้มันจะค่อนข้างจะสูงเวลา research ทีนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับ 1,200 นะ ดังนั้นอ่ะไอพรีเมียมมันค่อนข้างจะดีนะครับค่อนข้างจะดีมาก แต่ก็มันก็มาด้วยกับราคาที่ค่อนข้างจะสูงส่งมากๆเช่นกันนะครับ ใครจะซื้ออะไรก็ต้องคิดคำนวณ ทุนของคุณงบประมาณของคุณให้ดีนะครับผมก็ โอเค ก็หมดละนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็ในเรื่อง Request นะครับผมก็ อยากให้ทุกคน Request กันมาก่อนนะครับผมจะได้ช้าได้เร็วก็เดี๋ยวค่อยเอามาขึ้นละกันนะครับผมแล้วก็รถถังที่ชื่อ E100 นะครับผมก็มันเป็นรถถังกิจกรรมนะครับผมซึ่งแน่นอนว่า จากการไปสอบถามแล้วก็ได้ความมาว่ามันหมดช่วงกิจกรรมมาแล้วนะครับผมแต่ก็ยังมีคนมา request ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคุณไปเอาข่าวมาจากไหนหรือเปล่ากิจกรรมนี้หมดไปแล้วนะครับผมแต่ก็ต้องรอโอกาสหน้านะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับก็ให้กรุณาอ่านคอมเมนต์นี้ด้วยนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับเหมือนกับคราวที่แล้วนะครับเพราะทางแต่ละคันมันไม่ได้มาง่ายๆนั้นเลยนะครับผมก็ ขอบคุณมากสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับ ก็ยังมีคนที่เข้าใจอยู่นะครับ โอเคงั้นก็คราวหน้านะครับผมก็ คราวหน้าก็จะเป็นอะไรแบบเถือกนี้เรื่อยๆนะครับผม อะไรแบบนี้นะครับ request ตาม request ทั่วไปนะครับโอเคนะ เจอกันคราวหน้าครับผมครับผมนายZeUsเหมือนเดิมนะครับ